วัดพระธรรมกายร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก มอบนมกล่องและแอลกอฮอล์ล้างมือ สมทบโรงทาน วัดโสภณาราม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี คณะผู้จัดละครและนักแสดงช่อง 3 พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมมอบถุงยางชีพและนมกล่อง ให้แก่ประชาชนในจังหวัดปทุมธานี ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญการศึกษา ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว BOONNEWS สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันอังคารที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ผ่านทาง gbnus.com ทาง Facebook BOONNEWSTV และทาง YouTube Channel BOONNEWS ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมถึงข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ วัดพระธรรมกายร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก มอบนมกล่องและแอลกอฮอล์ล้างมือ สมทบโรงทาน วัดโสภณาราม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงทานตามพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดโสภณาราม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พระศรีรัตน์โชติรัตโน ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นายธีรพัฒน์เรืองโรจน์ และคณะผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมน้อมถวายนมกล่องพร้อมดื่มจำนวน 1,000 กล่อง พร้อมด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือจำนวน 500 ขวด แด่พระครูอาทรธัญญานุรักษ์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลลำไทร เจ้าอาวาสวัดโสภณาราม เพื่อสมทบการจัดตั้งโรงทานตามพระดำริ วัดโสภณาราม ด้วยห่วงใยส่งแรงใจ และช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งภายในพิธีมอบถุงยางชีพ ได้ดำเนินมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตามแนวปฏิบัติของทางราชการ เช่น การเว้นที่ว่างทางสังคม ไม่ต่ำกว่า 1 เมตร การตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย มีจุดให้บริการเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือเป็นต้น โดยมีผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนจิตอาสา ร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตอันเป็นกุศล ให้เกิดความเรียบร้อยดีงาม การส่งแรงใจมอบถุงยังชีพสู้ภัยโควิด-19 ของวัดโรงทาน วัดโสภณาราม จำนวนกว่า 1,000 ชุด ในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากคณะเจ้าภาพ นำโดยพระครูอาทรธัญญานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลลำไทร เจ้าอาวาสวัดโสภณาราม และนายสมนึกสอนเนย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยคณะสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา และสาธุชนผู้ใจบุญ เพื่อให้ทุกคนผ่านสถานการณ์โรคระบาดนี้ไปด้วยการแบ่งปัน
เราก็ได้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับญาติโยมบางทีบางท่านก็ ไม่มีอาชีพอะไรบางทีก็ตกงานนะเพราะว่าอยู่พักอยู่กับบ้านไม่จะไปไหนแล้วก็ส่วนใหญ่เราเน้น คนพิการผู้สูงอายุในการแจกในครั้งนี้ และยังมอบให้กับ ชุมชนอิสลามด้วยเพราะว่าเขต ตำบลบึงคอไห จะมีวัดโสภณารามวัดเดียวจะมี อิสลามด้วยนะอีกมากเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันเพราะนั้น ไม่ว่าศาสนาพุทธอิสลามเราก็เป็นพี่น้องกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะนั้นวัดโสภณารามจึงเห็นความสำคัญ ได้มอบทานตลอดมานะมอบครั้งที่ผ่านมาเราก็มอบไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่สองเราก็มอบ เป็นพวก ผักผลไม้ต่างๆครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามมอบถุงยางชีพ จำนวน350ชุด พร้อมด้วยน้ำอีก350ชุดด้วยกันก็มีอาหารกล่องอย่างนี้เป็นต้นตลอดจนจากวัดพระธรรมกายมูลนิธิพระธรรมกาย ด้วย มอบ เจลแล้วก็แอลกอฮอล์ นมกล่องอีก1,000 กล่องส่วนใหญ่ประชาชนก็ ทำนากันนะพอดีช่วงนี้ภัยแล้งก็ทำนาไม่ได้เพราะน้ำไม่มีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็เห็นความสำคัญก็ได้มีการมอบทานให้โยมจะได้ นำไปใช้ได้ไปรับประทานต่างๆเพราะที่วัดสมณารามเราก็ทำบุญทุกวันพระตลอดทั้งปีตั้งในพรรษานอกพรรษา โยมก็ได้มาร่วมกันทำบุญนะตลอดมาด้วยดีได้รับอนุเคราะห์สงเคราะห์ ได้ดีมาเราก็ได้รับมอบ เจลแอลกอฮอล์จากวัดธรรมกายมาครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันทางวัดโสภณารามก็ขอขอบคุณขอบใจมากในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราก็คัดกรองมาจำนวน 350 ท่านด้วยกันในครั้งนี้ที่เราจะดำเนินการแจกของให้สำเร็จรุ่ร่วงบดีก็ขออนุโมทนาทุกท่านยินดีนะอนุโมทนาใจโยมนะ
เรายังอยู่ในบรรยากาศของการแบ่งปันนะคะ คณะผู้จัดละครและนักแสดงช่อง 3 พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมมอบถุงยางชีพและนมกล่องให้แก่ประชาชนในจังหวัดปทุมธานีที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ คณะผู้จัดละครและนักแสดงช่อง 3 ได้ลงพื้นที่ณวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อมอบถุงยางชีพจำนวน 400 ชุดให้แก่ประชาชนในจังหวัดปทุมธานีที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จากโครงการช่อง 3 เคียงข้างคนไทยฝ่าภัยโควิด -19 ที่มีการเปิดรับบริจาคมาก่อนหน้านี้โดยได้รับความเมตตาพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีร่วมเป็นประธานสงฆ์มอบถุงยางชีพแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบด้วยซึ่งนอกจากจะแจกถุงยางชีพแล้วยังได้มีการจัดทำอาหารแจกให้กับประชาชนอีกด้วย นอกจากนี้ภายในงานวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนำโดยนายองค์อาจธรรมนิทาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้ร่วมมอบนมกล่องพร้อมดื่มพร้อมด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือแก่ประชาชนผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยค่ะ ซึ่งภายในพิธีมอบถุงยางชีพได้ดำเนินมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามแนวปฏิบัติของทางราชการ เช่น การเว้นที่ว่างทางสังคมไม่ต่ำกว่า 1 เมตร การตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย มีจุดให้บริการเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือเป็นต้น ผู้แทนพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะผู้นำบุญจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ถวายอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้แก่โครงการบวชเนกขัมมบารมีรุ่น 3 วัดป่าอานันทศรีจันทาราม เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้แทนพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำโดยพระบุญยิ่งสัจจาวโร พระอนุศักดิ์อริโย กัลยาณมิตรบรรจง กัลยาณมิตรอินทวันแก้วเสด็จ และคณะผู้นำบุญจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ถวายอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้แก่โครงการบวชเนกขัมมบารมีรุ่น 3 วัดป่าอานันทศรีจันทาราม บ้านตาดทอง เมืองศรีโคตบอง แขวงนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีหลวงพ่อคำไผ่สิริปัญโย ประธานโครงการบวชเนกขัมมบารมีรุ่น 3 เจ้าอาวาสวัดป่าอานันทศรีจันทาราม พร้อมคณะสงฆ์และแม่ชี เป็นผู้แทนรับถวาย สำหรับอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด-19 ที่นำมาถวายในครั้งนี้ ประกอบด้วย หน้ากากอนามัยพระ 200 ชิ้น หน้ากากสาธุชน 50 ชิ้น แอลกอฮอล์สเปรย์ 50 ml 100 ขวด แอลกอฮอล์สเปรย์ 100 ml 150 ขวด แอลกอฮอล์สเปรย์ 1,000 ml 20 ขวด แอลกอฮอล์เจล 500 ml 30 ขวด เจลล้างมือแบบเติม 500 ml 20 ขวด เจลล้างมือ 1,000 ml 20 ขวด และเจลล้างมือแบบถุงพลาสติกไว้เติม 1,000 ml 10 ชิ้น รวม 600 ชิ้น คณะสงฆ์ธุดงคสถานนครธรรมพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเพื่อหยุดใจนิ่งค่ะ คณะสงฆ์และสามเณรพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจากธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลอย่างความสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้น ซึ่งการสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธเมื่อมีการสวดมนต์เป็นหมู่เป็นคณะยิ่งมีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธในการระลึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำความสุขมาให้เมื่อเราทำอะไรด้วยความพร้อมเพรียงกันทั้งกายสามัคคีและจิตสามัคคีเมื่อนั้นย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม นอกจากนี้คณะสงฆ์ยังได้นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมและแผ่เมตตา สำหรับการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมนับเป็นเรื่องที่ดีเพราะกิจกรรมการสวดมนต์จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมายามบ้านเมืองพบกับวิกฤต และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้เล่าธรรมะเพื่อให้ทุกท่านคลายความกังวลจากสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยค่ะ ธุดงคสถานพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีจัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อต่อเติมศาลาปฏิบัติธรรมและอบรมพระธรรมทายาท เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยประธานบุญพิธีทอดผ้าป่าคือกัลยาณมิตรเกษมสมฉัตรสินทองกัลยาณมิตรถาภาพรรักอิสระและครอบครัว โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า ซึ่งประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานบุญได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด คือวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย และนั่งห่างกัน 2 เมตร สำหรับธุดงคสถานพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเป็นประจำทุกเดือน มาเป็นเวลากว่า 2 ปีแล้ว โดยปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ทางธุดงคสถานพัฒนานิคม จะนำไปใช้ในการต่อเติมศาลาปฏิบัติธรรม และอบรมพระธรรมทายาท โดยจะทำการเทพื้น มุงหลังคา เดินสายไฟ และตกแต่งภายในค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้มีสถิติ 10 อันดับแรกในประเทศ และในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มาดูกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศ อันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 4 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 5 จังหวัดเลย อันดับ 6 จังหวัดลำพูน อันดับ 7 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 8 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 9 จังหวัดกาฬสินธุ์ และอันดับ 10 จังหวัดนครพนม ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 นครหลวง 14 อันดับ 2 นครหลวง 10 อันดับ 3 นครหลวง 13 อันดับ 4 แก้วภูธร 8 อันดับ 5 นครหลวง 1 อันดับ 6 นครหลวง 6 อันดับ 7 นครหลวง 16 อันดับ 8 นครหลวง 9 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 12 คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้นะคะ คุณปริชาติการะเกตก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ไปติดตามรายละเอียดได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับ BOONNEWS ในช่วงนี้นะคะ อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่นั่นได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และจัดพิธีถวายกองบุญการศึกษาค่ะ โดยกิจกรรมงานบุญเริ่มขึ้นในภาคเช้า คณะสงฆ์นำสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมทางบ้านผ่านระบบออนไลน์ สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษา โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถี และกัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์สุพันธ์รัตนวันโน เรื่องการทำใจให้สงบ เพื่อป้องกันและลดความเครียด อันเนื่องมาจากสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลง ทำให้สาธุชนที่รับฟังมีความรู้สึกสบายใจและปลื้มใจ ทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้จริงด้วยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญแสงสว่างค่ะ พิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอเล็กซ์วงแหวนแก้ว พิธีถวายคิลานเภสัชประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนฤทธิ์กัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรธนิดาสิริทัพกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์กัลยาณมิตรแจ็คสเปน พิธีถวายกองบุญแสงสว่าง ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึก พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอมรชาญ กัลยาณมิตรเจนนี่พิมพิวงศ์และครอบครัว พิธีบุพเพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแสงอรุณนวลธรศรีพร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ซึ่งการถ่ายทอดสดงานบุญวันอาทิตย์ในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติและเบิกบานใจให้แก่สาธุชนเป็นอย่างยิ่ง เพราะแม้สถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรในต่างแดนทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งทุกท่านถือว่าเป็นยอดนักสร้างบารมีต้นบุญต้นแบบ เพราะว่าไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่ทุกท่านก็ยังคงทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดี ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องสำหรับ BOONNEWS ในช่วงนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวบุญใสๆที่ทาง BOONNEWS นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOONNEWS ผ่านทาง gbnus.com ทาง Facebook BOONNEWSTV และทาง YouTube Channel BOONNEWS ค่ะ แล้วกลับมาติดตามรับชม BOONNEWS อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกาช่วงนี้ดิฉันสุชาดาระยะอินพร้อมทีมข่าว BOONNEWS ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ